ท่านผู้ชมในปัจจุบันเกาหลีใต้ถือว่ามีความต้องการแรงงานในลาวหลายขึ้นและแรงงานลาวก็มีทางเลือกในการไปขายแรงงานหลายขึ้นเช่นเดียวกัน
จึงกับ Laos News must be here. Laos today.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Laos Today สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาไว้และสำหรับหัวข้อที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานเนาะที่ว่าในปัจจุบันเกาหลีใต้เขาได้เข้ามาเซ็นสัญญาและก็ว่าง่ายก็คือเขาเจ้ามีความต้องการแรงงานลาวนี่หลายขึ้นหลังจากที่ว่าคนลาวได้ไปขายแรงงานในประเทศเขาเจ้าในช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดีกลับมาบ้านเนาะก็เฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่นี่ดีขึ้นโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ตามชนบทต่างๆที่บ่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งนอกจากการเฮ็ดการเกษตรหรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดนาแล้วก็จะบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยว่าไปขายแรงงานอยู่ต่างประเทศเนาะ และบัดนี้เฮามาเบิ่งสถานการณ์แรงงานโดยเฉพาะในเรื่องของแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทยที่ว่าได้รับผลกระทบเรื่องจากมวยเนาะกระแสมวยหั่นล่ะก็ตอนนี้ก็ยังได้รับผลกระทบอยู่แต่ว่าบ่หลายเนาะเพราะว่าเฮาเองก็ได้สอบถามไปทั้งแฟนคลับหรือว่าพี่น้องเนาะที่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่ากำลังขายแรงงานอยู่บางส่วนก็ได้รับผลกระทบแต่ว่าบางส่วนก็บ่ค่อยได้รับผลกระทบปานใดเนาะส่วนที่ว่าได้รับผลกระทบก็จะเป็นส่วนที่เป็นแรงงานใหม่ที่กำลังเดินทางเข้าไปส่วนใหญ่จะถูกปฏิเสธการจ้างงานเนาะส่วนใหญ่เขาจะจะไปรับทางพม่าเนาะหลายกว่าที่จะรับคนลาวแต่ว่าคนที่ว่าเฮ็ดเวียกอยู่แต่เดิมอยู่แล้วก็บ่ได้มีปัญหาหยัง และ ตอนนี้เนาะมันว่าเรื่องกระแสมวยนี่มันบ่ได้กระทบเฉพาะแต่เรื่องของแรงงานแต่มันกระทบไปฮอดเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าในปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวไทยเข้ามาเที่ยวในลาวนี่ถือว่าน้อยลงเนาะอาจจะเป็นช่วงที่มันบ่แม่นช่วงวันพักวันผ่อนของเขาเจ้าแน่แล้วก็เป็นช่วงที่สิว่าจังได๋มันมันบ่แม่นช่วงของการท่องเที่ยวปานใดหั้นนะถ้าว่าเป็นช่วงแบบฤดูหนาวบ่หรือว่ายามฝนแบบนี้เนาะธรรมชาติมันจะงามหลายเขาเจ้าก็จะเดินทางเข้ามาเที่ยวหลายแต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นยามแล้งแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบมาจากเรื่องของกีฬามวยเนาะผลกระทบมาจากกีฬามวยหั่นละที่ว่ามันยังส่งผลกระทบอยู่ตอนนี้และก็ยังมีคนบ่ดีบางกลุ่มเนาะที่ว่าว่าป่วนในคอมเมนต์ในช่องทุกๆช่องนั่นแหละก็คือแบบว่าคือมาเที่ยวลาวเท่ากับขายชาติเนาะมันก็บ่น่าจะรุนแรงปานนั้นเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันบ่ดีคันอยู่ลาวเขาเอิ้นว่าปรากฏการณ์ย่อท้อเนาะคนที่สร้างความปั่นป่วนคืออันนี้มันบ่ได้บ่ได้ให้ก่อให้เกิดประโยชน์หยังเนาะก็คือเอาสะใจเอาแบบอันนั้นตัวเองเนาะก็คืออ่าสร้างความแตกแยกเนาะที่จริงเขาควรเคารพสิทธิ์การตัดสินใจของคนอื่นให้เขาเจ้าตัดสินใจเองว่าเขาเจ้าอยากมาเที่ยวลาวหรือบ่อยากมาหรืออยากไปเที่ยวกัมพูชาหรือว่าอยากไปเที่ยวประเทศอื่นๆให้เขาเจ้าตัดสินใจเองเขาบ่ต้องไปตัดสินใจแทนเขาเนาะเพราะว่า มันเป็นสิทธิ์ของเขาเจ้าถ้าเขาเจ้าเข้ามาเที่ยวแล้วเขาเจ้าม่วนเขามีความสุขเนาะเข้ามาแล้วสบายใจกลับมาได้แต่ถ้ามาแล้วอคติบ่มาแล้วคิดน้อยคิดใหญ่ก็สลอไปก่อนบ่ฟังมาก็ได้เนาะเพราะว่าถ้ามาแล้วบ่สบายใจเฮาเองก็บ่อยากให้มาเนาะถ้าว่าเต็มใจอยากจะมาเที่ยวลาวโอเคทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะที่ว่าอยากจะเดินทางเข้ามามาเที่ยวด้วยความสบายใจบ่เป็นหยังเนาะอันนี้ยินดีต้อนรับตลอด กลับมาสู่เรื่องของอ่าแรงงานเนาะในปัจจุบันนี้เกาหลีใต้เนาะเขาเจ้ามีความต้องการแรงงานลาวหลายขึ้น และเขาเจ้าก็ได้มาเซ็นสัญญาร่วมมือกันในเรื่องของการจัดส่งแรงงานจากฝั่งลาวไปหาอ่าเกาหลีใต้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเนื้อในของข่าวจากทางการ พิธีดังกล่าวได้จัดขึ้นที่กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม โดยการลงนามของท่านสุริยาคำวงศารองหัวหน้ากรมจัดหางานและท่านเสลิมพรหมจันทร์เจ้าเมืองธงมีไซแขวงไชยบุรีท่านคำฟันบุญสวรรค์รองเจ้าเมืองเมืองปากลายแขวงไชยบุรีและท่านลีสังโฮเจ้าเมืองแทแบกแขวงกังวอนประเทศเกาหลีใต้ เข้าร่วมเป็นสักขีพยานโดยท่านพงษ์ไสศักดิ์อินทาราชรองรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมท่านนุเกณฑ์พันหลักหัวหน้าแผนกแรงงานและสวัสดิการสังคมแขวงไชยบุรีพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โอกาสดังกล่าวท่านสุริยาคำวงศารองหัวหน้ากรมจัดหางานกล่าวบางตอนว่ามาฮอดปัจจุบันกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมได้ลงนามสัญญาร่วมมือด้านการจัดส่งแรงงานไปเฮ็ดเวียกตามฤดูกาลร่วมกับสามสิบเอ็ดเมืองของโซเกาหลีใต้ และสามารถจะส่งแรงงานลาวไปเฮ็ดเวียกตามฤดูกาลจำนวนทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสี่คนในนั้นมีหญิงอยู่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคน เพื่อเป็นการขยายการร่วมมือด้านการจัดส่งแรงงานลาวไปเฮ็ดเวียกตามฤดูกาลที่เมืองต่างๆของประเทศเกาหลีใต้ให้หลายขึ้นกรมจัดหางานได้ประสานงานกับผู้รับผิดชอบเวียกงานการจัดส่งแรงงานตามฤดูกาลของนครแทแบกโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนคำคิดเห็นต่อร่างบทบันทึกการร่วมมือและความสามารถเป็นเอกภาพต่อเนื้อในของร่างบทบันทึกการร่วมมือซึ่งนำมาสู่พิธีการเซ็นสัญญาร่วมกันในมื้อนี้ฉะนั้นการร่วมมือกันระหว่างกรมจัดหางานและนครแทแบกในการจัดส่งแรงงานลาวไปเฮ็ดเวียกตามฤดูกาลที่นครแทแบกในครั้งนี้จะเป็นบาดก้าวสำคัญและสร้างผลประโยชน์ให้แก่ทั้งสองฝ่ายสำหรับแรงงานของสปป.ลาวก็จะได้รับการพัฒนาฝีมือแรงงานและมีรายรับให้แก่ตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งจะช่วยซุกยู้การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของสปป.ลาวชาวกสิกรเจ้าของฟาร์มภายในนครแทแบกก็จะมีแรงงานเข้ารับใช้การผลิตกสิกรรมข้าพเจ้าในนามตั้งหน้ากรมจัดหางานกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมตีราคาสูงต่อการร่วมมือกับนครแทแบกในครั้งนี้และให้สัญญาว่าจะศึกษาอบรมแรงงานลาวให้มีระเบียบวินัยในการเฮ็ดเวียกปฏิบัติกฎระเบียบของเมืองแอนดองก็คือโซเกาหลีอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะการป้องกันการตนนี้ของแรงงานลาวซึ่งพวกข้าพเจ้าจะมีการดำเนินการอย่างละเอียดและรัดกุมโดยการที่มีส่วนร่วมของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆเพื่อรับประกันบ่ให้แรงงานลาวมีการตนนี้ ท่านลีสังโฮเจ้าของนครแทแบกกล่าวบางตอนว่าเมืองแทแบกของแขวงกังวอนประเทศเกาหลีใต้ พวกเฮาแม่นเป็นเมืองที่ผลิตกสิกรรมหลายและพวกเฮามีความพยายามสูง เพื่อเฮ็ดแนวใดเฮ็ดให้การผลิตกสิกรรมมีความยืนยงและมีจุดยืน ซึ่งการเฮ็ดกสิกรรมอยู่ในเมืองพวกเฮาส่วนหลายแม่นนำใช้กลจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้าในการเฮ็ดการผลิต ดังนั้นมันจึงมีความจำเป็นต้องมีวิชาการเป็นจำนวนหลาย แต่เมืองพวกเฮาพัดขาดแรงงานด้านนี้ ดังนั้นการเซ็นร่วมมือกับกรมจัดหางานของฝ่ายลาวมื้อนี้จะเป็นการจัดหาและจะส่งแรงงานเพื่อไปเฮ็ดเวียกด้านดังกล่าวอยู่เมืองของพวกเฮาซึ่งนอกจากแรงงานที่ไปมีรายรับแล้ว ยังได้มีความรู้เกี่ยวกับการนำใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้าในการเฮ็ดกสิกรรมอีกด้วย และที่ผ่านไปก็คือในในของข่าวที่ว่าเขาเก็บมาฝากเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีและก็เป็นบาดก้าวที่สำคัญสำหรับแรงงานแรงงานลาวของเฮาที่จะได้มีทางเลือกหลายขึ้นในการไปขายแรงงาน ในเรื่องของผลตอบแทนอย่างต่างๆ มันก็ค่อนข้างดีอยู่การที่ไปขายแรงงานในประเทศเกาหลีเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนาะแรงงานสุดก่อนเขาเจ้าไปแล้วที่ไปผ่านบริษัทจัดหางานต่างๆเนาะเขาเจ้าก็ค่อนข้างมีรายรับที่ดี และสำหรับคนที่ว่าต้องการอยากจะไป ขายแรงงานอยู่เกาหลีเนาะก็อย่าลืมไปสอบถามข้อมูลต่างๆ ตามตัวแทนหรือว่าบริษัทจัดหางานต่างๆ ที่ว่าเขาเจ้ารับแรงงานมาฝึกเนาะแล้วก็จะส่งไปประเทศเกาหลีหั่นเนาะ <coughs> ขออภัย อ่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราอยากฝากเลยสำหรับท่านที่ว่าอยากไปขายขายแรงงานอยู่ประเทศใดก็ตามเนาะอยากให้ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เขาจะว่าทุก อี พี อยู่แล้วเนาะในเรื่องของการแนะนำให้ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายให้ไปผ่าน เอ็ม โอ ยู ของรัฐบาลขออภัย อยากให้ไปผ่าน เอ็ม โอ ยู ของรัฐบาลเนาะถึงแม้ว่ามันจะมีหลายขั้นตอนมันยุ่งยากใช้เวลาโดนแหน่ใช้งบประมาณแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะอย่างน้อยๆเฮาไปเฮาก็จะได้สิทธิผลประโยชน์ต่างๆคล้ายๆกับคนที่เป็นเจ้าของประเทศแหละคือแรงงานกับในประเทศเขาเจ้าเลยเนาะก็จะได้สิทธิผลประโยชน์ได้เงินเดือนขั้นต่ำรวมเงินเดือนพื้นฐานตามเขาเจ้าเลยแล้วก็จะได้รับการคุ้มครองต่างๆเวลาเกิดอุบัติเหตุเหตุร้ายหยังต่างๆกับเฮาเฮาก็จะได้รับการช่วยเหลือแบบทันท่วงทีแต่ถ้าว่าเฮาไปแบบผิดกฎหมายเนาะเวลาเกิดหยังขึ้นหรือว่าเวลาเกิดเหตุร้ายกับเฮานี่เฮาจะบ่สามารถไปแจ้งความหรือว่าไปขอความช่วยเหลือเพราะว่าเฮาไปแบบผิดกฎหมายเนาะตัวเองก็ย้านแน่ฉะนั้นอยากให้ทุกท่านคิดและก็ตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศสำคัญก็คืออยากให้ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาอยากฝากไว้เนาะและทั้งหมดก็คือสิ่งที่เฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆและท่านคิดเห็นจังใดกับหัวข้อที่ว่าเฮานำเสนอไปเนาะก็คือเกาหลีใต้มีความต้องการแรงงานลาวหลายขึ้นและแรงงานลาวเองก็มีทางเลือกหลายขึ้นเช่นเดียวกันอย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาเนาะแต่ขอให้มันเป็นทางบวกถ้าได้เป็นทางลบเฮาจะเลื่อนผ่านแล้วก็บ่ตอบคอมเมนต์เนาะแล้วก็ถ้าว่าหุ่นแห้งหลายเฮาก็จะบอกไว้ก่อนเพราะว่าเฮาก็อยากได้แต่คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ภายในช่องของเฮาเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาเก็บมาฝากถ้าท่านเบิ่งแล้วถ้าคิดว่ารายการเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ท่านได้ชมแบบนี้เรื่อยๆหรือท่านใดอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นอย่าลืมทักมาตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ได้เลยอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe my channel to support our team and watch more video.